ก้าวสู่กันยายนมาแล้วอยากเจอเธอต้องทำไงมาอัปเดตตารางกิจกรรมเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีเดือนกันยายนกัน ก้าวเข้าสู่เดือนที่ เก้า แบบเต็มอิ่ม เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีจัดกิจกรรมสุดพิเศษให้คุณได้ใกล้ชิดกับสัตว์ป่า เพลิดเพลินไปกับธรรมชาติช่วง Green Season และสนุกไปกับการแสดงจากเหล่าสัตว์น้อยใหญ่ ที่อาจทำให้คุณเผลอตกหลุมรักโดยไม่รู้ตัว บัตรเข้าชมแบ่งเป็นสองแบบ บัตรเดินชมสัตว์ โซนเดิน เวลา สิบเอ็ด นาฬิกาถึง ยี่สิบ นาฬิกาเดินชมสัตว์รอบทะเลสาบ ชม Dancing Show และน้ำพุดนตรี บัตรนั่งรถชมสัตว์ รวมเดินชมบวกนั่งรถชม เลือกได้ทั้งกลางวันหรือกลางคืน พร้อมรับชมกิจกิจกรรม Mini Tiger Show โชว์นักล่ายามรัตติกาล ถ่ายภาพกับสัตว์เล็ก อาณาจักรเสือ Petting Zoo Dancing Show และน้ำพุดนตรี เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีเปิดบริการทุกวัน สิบเอ็ด นาฬิกาถึง ยี่สิบสอง นาฬิกา ปิดจำหน่ายบัตรเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา เที่ยวเชียงใหม่ นึกถึงเชียงใหม่ไนท์ซาฟารี